สวัสดีครับนี่ป๋าจิกเอง วันนี้ป๋าอยู่ที่ถนน Banthat Thong อ่าเมื่อก่อนนี้ป๋าเคยมาแล้วแต่ว่าร้านยังไม่เยอะเท่าแถวสมัยนี้เออเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างเดินรอบหนึ่งก่อนตอนนี้หิวมากจริงๆเดี๋ยวเดินดูสัก รอบหนึ่งแล้วค่อยหาของกินครับ อยู่หัวมุมเลยเนี่ยร้านเนี่ยตอนนี้ อันแรกนี่หม้อไฟอ่างเปาก่อนเลย คนรอเพียบอ่ะ แล้วก็มนนมสด ครับ อันนี้น่าจะภาษาเกาหลี อาจจะแบบแนวอะไรวะซูคาโด <laughs> ไม่รู้ว่าอ่านยังไงเออ เดินดูเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเจอร้านไหนน่าสนใจจะหยุดให้สักพักหนึ่งนะ ใครดูสามหกศูนย์ก็ดูกันไป อืมหิวเลยอ่ะตอนนี้หิวจริงๆ ตั้งแต่เช้าไม่กินข้าวเลย เต้าหวยเจ๊หน่อย เกตโอชา เตี๋ยวเนื้อสดลูกชิ้น ขนมปังปิ้งนมสด แอบดูก่อน ปิ้งเตาถ่านเลยนะ ที่สำคัญชื่อเหมือนแม่ด้วยอ้วน แม่อ้วน ที่ถ่ายอยู่นี่คือวันเด็กนะวันเด็ก นี่ข้าวพระรามลงสงที่เคยกินตั้งนานสมัยก็ โอ้โหนานมากอ่ะยี่สิบกว่าปีอ่ะ จำได้ ก็ส้มส้มซีฟู้ด แหมเห็นชื่อร้านนี่ นึกถึงน้องส้มเลยน้องส้มไลท์ทีมเลย โอ้โหนี่คนจีนเต็มเลย เขาทำกันในอ่าง กุ้งอบวุ้นเส้นอ่า คนรอเพียบเลยอ่ะ อ๋อมันจะมันพลึบใช่ไหมจะพลึบ อยู่นี้ได้ฮะอยู่นี้ อ่า อ๋อ เอาไปนี่เลนระเบิดแน่นอน <laughs> ขอบคุณมากครับเดินดูรอบนึงก่อนจริงๆหิวอยู่ เดี๋ยวถ่ายรอบนึงก่อน น่าทานนะสาวสวยน่ารักทั้งนั้นเลย <laughs> เยี่ยม ไม่รับปากนะไปถึงนู่นเลยนะสุดเลย อ่าโอ้ยร้านเมื่อกี้สาวเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเสร็จค่อยมาเติมค่อยเติมลีโอ ลูกชิ้นปลา Banthat Thong บะหมี่เป็ดย่างฮกหลีสถานฟ้า โอ้ แล้วก็กินเขาร้านเดียวกันกับฮกหลีบะหมี่กับเชงชิมอีเฮ้ย อีอีเอออีถูกแล้วหมายเลขเจ็ด แหลกไม่แหลกอ่ะเออมันแหลกไม่แหลกดี จุฬาซอยหก หัวคิทเช่น มีข้าวหน้าไก่สูตรโบราณห้าสิบปี โอ้ร้านเยอะมีเขาเรียกอะไรว่าแน่นนะ แต่ถ้าใครดูสามหกศูนย์ไปดูทางขวาเอานะไม่รู้มัน เขาเดินทางซ้ายนี่ก็เหนื่อยแล้ว เจ๊เกียงนี่อาหารตามสั่ง มีไส้แก้วด้วย เข้าไปดูใกล้นะมีเมนู แมนยู อ่าลองดูกัน ข้าวมันไก่ตอนประตูน้ำ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงมองมองไปแล้วกันเนี่ยมิ้งพจนาเนี่ย ที่น้องมิ้งร่างทรงเหรอวะ ข้าวมันไก่ตอนนี่มิ้งไก่ตอนอ๋อยาไม่อยู่นี้แหละ ที่ป๋ากินสาขาแถวบ้านไงไม่ได้ไก่ตอน ที่มีคนถามไก่ตอนคืออะไร ให้ดูใกล้ๆมันไก่จริงนะไก่ ไก่อ่านี่มัน ที่เขาหิ้วมันเป็นไก่ prop นะไก่ prop แต่ไก่จริงก็อร่อย ดูราคาก่อนนะ นี่ ถึงไม่แพงนะป๋ากินของบ้านแล้วอร่อย มีสาขาอยู่กรุงเทพรักษ์อยู่ ครับยังไม่มากินสาขานี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีบอกพี่พันธ์อ่ะได้ชุดมาเนี่ย
โจ๊กสามย่าน โอ้โหมันกี่กิโลวะเนี่ย มา ข้างทางก็มีหมึกย่างรสเด็ด ที่สำคัญที่เห็นเห็นเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่วันเด็กนะ อันนี้เจอบุฟเฟ่แล้วติดมันเอ้ยร้านนี้ร้านนี้น่ากิน สองเจ็ดหก แล้วติดมันนี่ขึ้นชื่อด้วยเพราะมีเนื้อ ไม่แน่นะป๋าอาจจะเดินกลับมากินก็ได้ ฝั่ง ฝั่งนู้นเสือน้อยหม้อไฟ สมัยก่อนเว้ย เฮ้ยเป็นบุฟเฟ่ว่ะ สามร้อยเก้ากับสี่ร้อยเก้าวะ สมัยก่อนนะตอนป๋าเล่นเว็บบอร์ดนะป๋าเป็นเสือน้อยเว้ย แล้วก็มีพี่ที่รู้จักกันในหมู่บ้านเป็น พี่ใหญ่เขาเป็นเสือใหญ่ เสือใหญ่กับเสือน้อยออกเที่ยวราตรี สนุกดี เออเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมานี่ เปิดกี่โมงวะ สามห้าทุ่มห้าทุ่มนี่นี่ห้าทุ่ม น่าจะทันแหละ ตอนนี้เพิ่งสองทุ่ม เดี๋ยวถามก่อน โทษครับครับคนเดียวนี้บวกเพิ่มไหมครับ ถ้าคนเดียว
สองร้อยเจ็ดสิบหกบาท
อ๋อราคานี้เลยใช่ไหมครับคนเดียวก็ไม่บวกเพิ่มเลยใช่ปะ เดี๋ยวขอเดินไปถ่ายเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่แน่มากินนะ ครับผม ไป รู้สึกว่าจะไม่เคยกินเว้ยติดมัน ปลา อ่ะดูฝั่งตรงข้าม มีกุ้งถังซีฟู้ดเจ้าแรกในเมืองไทยส่วนใหญ่นี่เจ้าแรกทั้งนั้นอุ้ยเจ๊หุยสุกี้โบราณอันนี้บุฟเฟ่เออเห็นใน เฟซบุ๊ก อยู่ เอาไงดีวะเนี่ยติดมันกับเจ๊หุยไหมเดี๋ยวคิดอีกที ข้าวต้มเมืองเอก ทุเรียนทุเรียนทุเรียนซัมเมอร์ อันนี้เหรอมูด ตีอ้วนปอปลาน้ำเต้าหู้ อันนี้เป็นมินทาวเวอร์นะน่าจะมีร้านอยู่ข้างในแหละเนี่ยตามนั้นน่ะตามป้ายเลย อีเปียด้วยวะอะไรวะร้านเหล้าอ่ะ เนี่ยอีเปีย อ๋อขายอาหารแล้วก็เปิดเพลงนี่แหละตอนนั้นธรรมดา กินดื่ม ไปต่อต่อ อ่ะตรงนี้ทางซ้ายไม่มีอะไรเราหันไปให้ดูฝั่งนู้น นี่ล็อตนี้เป็น หอมสยามเตี๋ยวเรืออ้วนนะหมาล่าแล้วก็อะไรวะเบฟลายน่าจะเป็นพวก เออ chicken chicken chip เฮงหอยทอดชาวเล ไปไปต่อ เราผ่านตรงนี้ไปก็น่าจะแน่นอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเซเว่นเยอะนะแถวเนี้ย เซเว่นอยู่ห่างกันประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยเมตรก็ถึงแล้วมั้ง โอ้ สบายแล้ว
แล้วไอ้โรงพยาบาลเหรอโรงพยาบาล
นี่ซอยนี้เมื่อก่อนเขาเรียกว่าซอยหลังสนามถ้าจำไม่ผิดนี่ซอยนี้ นี่แหละ เราจะได้เสื้อบอล แบบเกรดพรีเมียม เอ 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 มาใส่ในราคาถูก อ่าไฟวิบๆอยู่นู่น นี่นี่ฝั่งขวานี่ นั่นเหรอวะเดี๋ยวนะ โอ้ คนคนแน่นเลยอ่ะ เขมุลี มั้งเออเออ เฮ้ย เย่ รอรอรอข้างถนน อ่า นี่กี้จ้าสุกี้อ่านี่ไม่บุฟเฟ่
สี่ ศูนย์สองศูนย์ค่ะ เชิญหมายเลขสี่ศูนย์สองศูนย์ค่ะ
นี่อะไรวะ
เชิญหมายเล
ถ้วยถัง
ขสี่
ถ้วยถัง
ศูนย์สองศูนย์ค่ะ
อ๋อไอติมมั้ง นี่โคโยเอ้ยโยโคโยโคโดนัท ป๋ารู้จักแต่โยไคว่ะที่มันเล่นเกมไอ้นี่เว้ยเกมโนอาเอ้ย อะไรวะนิโอนิโอสองโยไคนั่นเป็นปีศาจแต่นี้โยโคของอร่อย ชูกริวชาบู โอ้ยน่ากินมากเลย อืม กินได้ร้อยนาที ไปไป นี่อะไรวะ จิงเกอร์โบ โอ้ฮ่องกงฮ่องกง ยำยกซดอันนี้ไทยแน่นอนไม่ฮ่องกงละ นี่แต่นู้นเออดูงี้ก็ได้อะ ทางขวานู่นสเต็กอาม่าแล้วก็ก๊อปปลาทั้งโก เล้งเตี๋ยวหมูต้มยำเทนเทนชาบูสุกี้สองเก้าเก้าเว้ย โอ้โหมีให้เลือกเพียบเลยอ่ะเพราะราคาไม่แพงอ่ะ ฝันที่เป็นจริงอะไรวะที่ออดิชั่นเหรอ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่มาญี่ปุ่นมาเลยนี่ ชวนกินหมูกระทะเอ๊ะ ทำไมญี่ปุ่นญี่ปุ่นชวนกินหมูกระทะ อันนี้สามเก้าแปดนะเท่าที่เห็นราคานะ อยากรู้เวลาอยู่ กินได้กี่นาทีวะ อ๋อร้อยนาที นี่นี่นี่ร้อยนาที เก้าแปดคิดว่าของดีอยู่นะ มาก็ต้องแข่งกัน กิมโป้ข้าวต้มปลา อือดูปลา ดูปลาที่เขาห้อยไว้ ตัวบักเอิบเลยอ่ะปลา อืมกิมโป้ นี่นี่แมนยูแมนยูแมนยูข้างบนแมนยู <laughs> แต่แมนยูตัวจริงอยู่ข้างล่างตอนนี้ ไป วันนี้มีเต๋าเต้ยอ่า มีเก๋าแดงด้วย ชื่อปลาใช่ไหม โอ้เขาต้มปลาเว้ย โอ้หิวเลยอ่ะตายแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้งเนี่ยถนน โอ้ย ทางนู้นก็เต็มเลยนู่น โอ้ข้าวมันไก่เจโบอ๋อนี่ไงร้านนี้ที่คุณปุยฝ้ายเขามาเจโบ นี่เตี๋ยวเรืออัศวิน นี่เรามี มีสาขาแถวบ้านก๋วยเตี๋ยวเรืออัศวินเนี่ยมีสาขาแถวบ้านอร่อยมาก ดูราคาดิ ไหนไหนๆก็รู้แล้วต้องดูราคาหน่อย เอาเดิมป่ะ เนื้อตุ๋นเอ้ยเท่าเดิมเท่ากัน ราคาเท่ากันเท่าแถวบ้านแหละ ไป อร่อยจริงร้านนี้บอกเลยมากินไม่ต้องปรุงอร่อยมาก เห็นปะโตเกียวแลนด์วิน่ารักว่ะ แอบดูนะแอบดู น่ารักเยอะเลยนะใช่ใช่ใช่ ไป ที่บอกเลยนะสำหรับ อินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายที่มาเนี่ย ป๋าว่ามารอบหนึ่งไม่หมดนะถ้าหากว่าจะดูทุกร้านนะ แล้วต้องคุยทุกร้านเนี่ยไม่หมดหรอก ต้องมาประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอ่ะเออ วันหนึ่งเล่นตั้งห้าร้านโอ้ไม่ได้ว่ะต้องเดือนหนึ่งแล้วล่ะเออต้องเดือนละ มามาอะไรวะ Shall we อะไรวะ เดี๋ยวนะ Shall we meet and eat อืมอันนี้เป็น ไม่เป็นบุฟเฟ่ต์นะอันนี้ไปไป โอ้โห คือเรียกง่ายๆแค่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ไม่หมดแล้วถ้ามาทำเป็นรีวิวจริงจังหน่อยนะ นี่สามย่าน แต่ข้างในนี่จำได้เลยเนี่ย มันเดินทะลุข้างในได้จับป๋าจำได้มันเคยมีก๋วยเตี๋ยวในใบเว้ย ตอนนี้เล็งที่อยากกินนะตอนนี้เล็งไอ้นี่ไว้ ก็อะไรวะอ่าติดมันกับ เจ๊อะไรสักอย่าง ที่เป็นสุกี้อ่ะ โอ้นี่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  อืม น่าอร่อยจริงๆหมูกระเละ มีไม้แล้วสิบบาทก็ราคาปกติแล้วนะ ป๋านึกถึงสมัยที่ป๋ากินไม้ละบาทห้าสิบวะ โอ้โหโคตรแก่เลย นี่นี่นี่ ให้ดูให้ดูวิธีทำ เขาต้องตักไอ้ไม่ไหม้ไปก่อนเว้ยโอ้คนกินจะได้สุขภาพดี นะครับ โอ้โหฝั่งนู้นฝั่งนู้น ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรแม่จิ๋ม อืม ก็ตั้งใจจุ่ม ร้านหมูจุ่มแน่นอนนี่ไงเอวิสกี้ที่เคยเห็นในรายการ ผัดไทยอาซิมเหรอเออ มาเรามาดูนี่กันต่อ เอส โอ เอส ฮะอะไรวะ ซอสทราซอสทะเลซอสทะเลเออ มันเป็นไอติมไอติมเจลาโต้ เจลาโต้มันจะเหนียวเหนียวนะไม่เหมือนไอติมเรา นี่นำปักชาบูให้ดูให้ดูให้ดูแมนยูอ่ะ เฮ้ยสามเก้าเก้าเว้ย ดูน่ากินอ่ะ ดูก่อนกินได้กี่นาทีไป ก่อนนะครับ อะไรกี่นาทีวะ นี่ร้อยนาทีแถวนี้จะร้อยนาทีเหมือนกันหมดเลยนะไป แต่ร้านสะอาดนะดูโปร่งๆดีชอบชอบ ก็ข้าวมันไก่สูตรหำไหลไอ้ไหหลำ ตอนนี้คล้ายๆป๋าจะรีวิวข้าวมันไก่ไปแล้วกินมาสองร้านแล้ว มาอะไรวะ Premium Black Sesame Dumpling วัดซ่าขอแปลหน่อย อ่า ระดับพิเศษ อ่าถั่วดำเออถั่วดำแหละเออ dumpling ไม่รู้อะไรวะ น่าอร่อยนะนี่เขามีตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าห้านี่ป๋ายังไม่เกิดเลยนะ เฮ้ ไป นี่นี่นี่ฝั่งนู้นสวยหน้าถ่าย ถ่ายงาน ต่อจากผัดไทยอาซิมก็จะเป็นกาเหลาสามหมูเฮียเลี้ยง เจอกันสุกี้มันล่า โอ้โหเพียบว่ะ ก็ตรงหัวมุมมองไม่เห็นมันเป็นแนวญี่ปุ่นจีนๆหน่อย มาเดินต่อ ตั้งอยู่แน่ตั้งอยู่แน่นอนไม่อยู่ตั้งอยู่ ตั้งอยู่ไว้ตั้งอยู่เป็นบุฟเฟ่ต์ป่าวะ ดูก่อนดูก่อนอ๋อเป็น เป็นเซตเป็นเซตอ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยน่าอร่อย อันนี้อะไรวะเนี่ย นี่กุลิโกะ หนึ่งนมนัว เฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปดูสกี้มังกรก่อนแล้วค่อยมาใหม่ป่ะ น่าสนดีสกี้มังกร ปีนี้ปีมังกรพอดีเลย มา ดูดิร้านน่ากินดิ อ๋อเขาเป็นบุฟเฟ่ด้วยแล้วแต่เลือกนี่หว่า เป็นชาบูหม้อเดียวถ้าเลือกเป็นไม้ก็มีเอ้ยเป็นจานก็มีใช่ไหม อ๋อเป็นไม้เป็นไม้ มันก็แนวหม่าล่าเนอะเนาะแต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่ก็จะเป็น สามร้อยหกสิบเก้าบาท ชั่วโมงครึ่ง กินได้อยู่แหละอืม มา ครัวแม่เดือนอาหารไทยปาไป โหมีเพียบเลยเนี่ย จะเดินให้สุดก่อนหิวแล้ว อ่านี่ก็จอดชาร์จไฟไปแล้วนะ ไป นี่ร้านอะไรวะคนเยอะจัง อ๋อเมื่อกี้ไอ้หนึ่งนมนัวทุกอย่าง ก็จะเป็นแนวเดียวน่าจะเป็นแนวเดียวกับนมมนนะ เพราะว่าน่าจะขายนมแล้วก็ พวกขนมปังปิ้งนะเดาเดาเพราะจะไม่เคยกินเหมือนกันขอไปแอบดูก่อน แต่ว่าหนึ่งนมนัว เลยแค่นั้นแหละมีขนมปังปิ้งเนี่ย เนี่ยเพียบเลยข้างในก็ทำให้เห็นเลยเว้ยก็เหมือนกันอ่ะ โอเคเป็นทางเลือกระหว่าง นมมนกับหนึ่งนมนัว แม่เดือนแม่เดือนครัวแม่เดือน โหขนมไทยวะ มีมะม่วงเลยมะม่วง หมดยังวะเหนื่อยแล้ว อ่ะยี่สิบนาทีแล้ว เนี่ยขนาดเดินเฉยๆมันผ่านแล้วยี่สิบนาทียังไม่ครบเลย นี่เสงบะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งน่าอร่อย ดูเดี๋ยวราคาไม่แพงด้วยกินได้ สบาย สั่งอาหารหนึ่งชั่วโมงครึ่งทานได้สองชั่วโมงร้านอะไรคุณนายทะเลดองอ๋อ นี่เห็นใน เฟซบุ๊ก อยู่ดังอยู่นะ บุฟเฟ่ บุฟเฟ่แบบทะเลอ่ะสดๆเลยอ่ะ บาย หมดจังหวะ หิว นี่ ชิคแชทชิคแชท ชิคแชทคืออะไร เลือกชิ้นส่วนไก่และขนาดที่ต้องการอ๋อก็ชิคชิคก็สมชื่อไงชิคเออเป็นไก่อะไรไก่ทอดอะไรพวกเนี้ย มีบอลให้ดูด้วย อ้าวนึกว่าจะเลี้ยว นี่นี่นี่ ฝั่งโน้นเผิงโหย่แปลว่าเพื่อนแน่ป๋าอยู่ฮ่องกงป๋ารู้ภาษาฮ่องกงเผิงโหย่ ถ้าบอกว่าปังงะเลเซาเผิงโหย่แปลว่าจับมือกันนะเพื่อนนั่นนั่นนั่นน่ะ อีสานโซกูดเว้ยสมพรปากเว้ย โห โหเยอะอะเยอะเยอะจริง ใครมาเนี่ยบอกเลย ให้หาร้านที่อยากจะมากินก่อนหรือไม่ก็ กินอะไรให้อิ่มๆมาแล้วก็เดินเลือกดีกว่าถ้าถ้าหิวมานี่ไม่ไหววะ Made อะไรวะ Made in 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 Made in summer อ๋อ ก็ทำในฤดูร้อนก็จะเป็นเครื่องดื่มมั้งเห็น แนวฝรั่งฝรั่งเลย ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูบะช่อหมูกรอบ เฮียจูโฆษณา เฮียจูอ่ะชอบชอบ เฮียจูจะป๋าจิกอะ นี่เฮียจูเฮียจู เออน่ากินมีหมูเข้มีกุ้งมังกรด้วย อ่า แต่เตี้ยมโรตีชาชัก เตี้ยมหรือเตรียมแต่เตรียมเนาะแต่เตรียม ทางนู้นเลยนะโฮเตี๋ยวโฮไม่รู้จักอ่ะ ขายเป็นขีดอ่ะก๋วยเตี๋ยวช่างกิโลขีดละสิบเก้าบาท นี่ป๋าเห็นไงแต่ใครมองอาจจะไม่เห็นข้าวต้มแห้งริมหนนข้าวต้มแห้งนี่จำได้ป๋าเคยกินครั้งแรกที่ราชบุรี อร่อยนะมันก็เหมือนข้าวต้มข้าวต้มแห้งข้าวต้มเปียกมันก็มีน้ำน้ำหน่อยๆแต่อร่อยอร่อยจริง แล้วแต่ร้านนะมีบะเต็งบะเต็ง เออแล้วก็สลัดด้วย จูนปังขนมปังนมสดโหคนรอเพียบเลยนะ เนี่ย เพียบเลยเนี่ย เฮ้ยบุฟเฟ่มาอีกแล้ว บุฟเฟ่หม่าล่าเนื้อสองสิบเก้า ได้สองชั่วโมงเว้ยคันนี้ นี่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  มีเลือดเป็ดด้วย มันเป็นร้านแนวอินดี้หน่อยเฮ้ย ถ้าใคร ไม่อยากไปรอคิวก็มาร้านนี้ได้ หมดแล้วมั้ง หมดเถอะ เหนื่อย สเต็กลุงหนวดอ่านี้หลายคนก็เคยเห็นแล้วสเต็กลุงหนวด คือรสชาติเขามาตรฐานอยู่แล้ว หมดแล้วมั้ง โอ้ย หมดยังวะเดี๋ยวเราเดินไปหน่อย แต่นี่แต่นี่ ที่ป๋าชอบมากเลยจำได้ป๋าเคยเดินมา จะมีบุฟเฟ่ที่ป๋าจะไปกินทุกครั้งที่ไปเชียงใหม่เว้ยชื่อเดียวกัน แล้วมานี่ก็จะแพงกันหน่อยนึง แต่ก็ก็อร่อยดีนะ ชื่อร้านเมียงดง ยังอยู่มาอยู่เลย เนี่ยม่วงๆนะเมื่อกี้ ปลาปลา โอ้ยหิว เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันไม่เหมือนเดิมวะ กลายเป็นที่ถ่ายรูปอ่ะ งงงง อ้าว เมียงดงหายไปไหนวะเนี่ย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเสน่ห์รับก้อยค่ะ
นี่กลายเป็นร้าน ร้านของหวานนะ พี่โทษครับเมียงดงเขาไม่มีเหรอครับ
ครับผม
ร้านเมียงดง
ร้านเมียงดงอยู่
เมียง
แถวนี้แหละครับเฮ้ยแต่ว่า
เหรอเออผมจำได้อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ปิดไปแล้วมั้งครับ
อ๋อแปลว่าย้ายไปนี่แล้วขอบคุณครับ ตกใจเลย กลายเป็นร้านขนมหวานนะเขาก็มีที่ถ่ายรูปกันเต็มเลยเนี่ย โอเค ไปเดินต่อ เรียบร้อยขอบคุณครับ
หรือหรือถ้าเกิดจะเอาอีกม้วนหนึ่ง
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเสน่ห์ลาบก้อยค่ะ
ไปไป อ่านี่เสน่ห์ลาบก้อย
บอกว่าอยากไปดูบอลกับพ่อเธอจัง
ทางซ้ายนี่เขาไหว้ครับครับสวัสดีครับ เป็นเหมือนกระสานนะ เอางี้นะ ตอนนี้มันน่าจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวถ้าเลี้ยวซ้ายไปแล้วไม่ค่อยเจออะไรเรา เราก็จบกันตรงนี้นะหิวแล้วหิว หิวจริงหิวจริง ถ้ายืนเฉยๆไม่หิวมันเดินกี่ร้านไม่รู้เนี่ยโอ้โหโคตรน่ากินอ่ะ คือมาบรรทัดทองอ่ะถ้าไม่คิดอะไรเลยอ่ะ โดนได้แต่ต้นซอย เออ ใครอยากมีก๋วยเตี๋ยวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวใครอยากกินหม่าล่าก็มี เออ โอ้โห เอ้ยพอแล้วพอแล้วโอเค อ่ะ จบแค่นี้ โอ้โห นี่นี่ไปดูให้ดูก่อนนะ มีตรงนู้นอีกเนี่ยฝั่งขวาเต็มเลยแต่ไม่ไหวแล้ววันนี้ เดี๋ยวนะ ไม่ไหวแล้ว แต่งั้นวันนี้ เหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้วหิวแล้วแล้วก็ ถ้าเดินต่อฟากนู้นไปถึงยาวตรงนู้นอีกเห็นที่ยาวๆเลย ตายอะหิวตายต้องมีข่าวแน่เลยยูทูบเบอร์ชื่อดังหิวตายคา Banthat Thong เฮ้ย เขาจั่วหัวไปงั้นแหละยูทูบเบอร์ชื่อดังพอเข้าไปอ่านในเนื้อข่าวนี่ใครวะป๋าจิกแม่งใครวะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวป๋าหาอะไรกินก่อนโอเคไปแล้วนะสวัสดีครับ เจอกันใหม่ <laughs>